คุณกำลังเข้าสู่สังคมที่ไร้เงินสดแบบไม่รู้ตัว สมัยนี้เทคโนโลยีทางด้านการเงินเนี่ย ก็ทำให้รูปแบบการใช้จ่ายทางเรื่องเงินของคุณเนี่ยมันคล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น เวลาไปทางไหนสมัยนี้ถือแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถจะใช้จ่ายได้หลากหลาย สินเชื่อก็เช่นเดียวกัน คุณสามารถจะกู้สินเชื่อผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณได้เลย รวมไปถึงมิจฉาชีพ ก็มักจะใช้วิธีนี้นั่นแหละมาหลอกลวงพวกคุณ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ยุคสมัยนี้ไม่มีใครอยากจะเสียเงินสดเข้าไป เพราะว่าอะไรเงินเฟ้อเห็นไหม ถ้าเกิดว่าพักได้ก็พักไว้ก่อน เอาแบบที่คุณจะต้องใช้จ่ายวันนี้แล้วมันไปผ่อนสักเดือนหน้าก็คงจะดี แต่ว่ามันมีไหม แน่นอนว่ามันมีแน่อยู่แล้ว ใครที่ชอบใช้บริการแล้วก็ผ่อน แบบนี้ตรงใจแล้วล่ะ ใครที่มีสินเชื่ออยู่แล้วนะ อย่างเช่น สินเชื่อที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยเวลาเราไปซื้อสินค้า สมัยนี้ก็จะเป็นพวกสินเชื่อที่แบบว่าซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ยกตัวอย่างสินเชื่อประเภทหนึ่ง ซึ่งสินเชื่อยักษ์ใหญ่ของเขาเลยเนี่ยเขาก็จะมีการคิดแผนการยืมเงินแบบใหม่นี้ขึ้นมา ซึ่งมันค่อนข้างสะดวกสบาย แล้วจะรู้ไว้เลยนะ เวลาทุกการช็อปของคุณ ทุกการผ่อนของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีสิ่งนี้ไว้เนี่ยนะ มันดีเลยนะ เราจะบอกว่ามันเป็นสินเชื่อที่ ใครก็รู้จัก Pay Later ใครที่มีสินเชื่อ S Pay Later ของ Shopee จะบอกว่าตอนนี้เขามีคู่แข่งทางการค้าแล้วนะ ก็อย่าง Lazada เนี่ย เขาก็จัดสินเชื่อรูปแบบนี้มาด้วย คุณรู้ไว้เลยนะว่า Lazada หรือว่า Last Pay Later จาก Lazada เนี่ย ให้วงเงินสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ผ่อนสูงสุดไปเลยเนี่ย หก เดือน เอกสารที่ใช้เนี่ยนะ บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ อนุมัติก็ไวมากๆ แต่ให้คุณคำนึงนะ วงเงินที่มากแหละว่าผ่อนในระยะเวลาที่สั้นเนี่ย ก็ควรจะคิดให้ดีๆ เวลาที่คุณซื้อกี่บาท คุณก็ผ่อนได้เขาไม่มีขั้นต่ำ ดอกเบี้ยก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะ เห็นไหมเป็นสินเชื่อที่ เกิดมาเพื่อการช็อปเพื่อการใช้จ่ายภายในแอปของ Lazada คือปกติส่วนตัวเนี่ยนะ ก็จะใช้ S Pay Later ของ Shopee เท่านั้น แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ช็อปหมดแม็กทุกๆเดือนเหมือนกันเลยนะ Last Pay Later จาก Lazada เนี่ยเขาจะมีช่วงที่มันปลอดดอกเบี้ย แต่ว่าระหว่างไม่เกิน สี่สิบ วันนะสำหรับการที่พอก่อนครบ สี่สิบ วันเนี่ยคุณไปจ่ายเต็มจำนวนเนี่ยดอกเบี้ยจะไม่เสียคุณจ่ายหมดนั่นแหละดีมันไม่เสียดอก แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยระบบเขาก็จะไม่เพิ่มวงเงินให้คุณนะแบบนี้เขาจะไม่ค่อยชอบ ถ้าคุณซื้อของแล้วก็ผ่อนของในแอปของ Lazada บอกไปแล้วว่าคุณซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีเงินดาวน์สักบาท แล้วก็คุณเองก็ไม่ต้องมีบัตรเครดิตอะไร จะไปซื้อจะไปผ่อนอะไรเนี่ยนะ ใช้แค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ก็สามารถจะมีของใช้ มีสิ่งที่คุณต้องการได้แบบง่ายๆเลย ใครที่จะสมัครกู้สินเชื่อตัวนี้ได้บ้าง แน่นอนว่าคุณจะต้องมีอายุที่บรรลุนิติภาวะซะก่อนก็คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือก ซึ่งมันอาจจะยากตรงนี้แหละ หลักการมันจะเหมือนกับ Shopee เป๊ะๆเลยนะ คุณสามารถจะเช็คได้นะว่าคุณเป็นผู้ถูกเลือกหรือเปล่าเนี่ย ก็โดยการเข้าไปที่แอปของ Lazada เขาจะมีปุ่มในการสมัครให้คุณใช่ไหม ถ้าคุณสามารถกดได้เลยคุณคุณสมัครได้เลย กรอกข้อมูลส่วนตัวนะ ถ้าอ่าเป็นบัตรประชาชนเนี่ย ก็ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วย ก็ตั้งรหัสพินรออนุมัติอะไรแบบนี้ ขั้นตอนไม่ได้ได้ซับซ้อนอะไรเลย วิธีการใช้วงเงินก็ง่ายมากๆ โดยการเลือกซื้อสินค้า เลือกช่องทางการชำระเงินเป็นแบบ plus pay later แค่นั้น เลือกระยะเวลาในการผ่อนนะ แล้วคุณก็รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านแบบชิลๆ ใครชอบแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าพลาดนะ คือผ่อนได้หมดอะยกเว้นทองคำสินเชื่อนี้กำลังจะนะเปิดตัวเร็วๆนี้ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้รับสินเชื่อตัวนี้ไปแล้วด้วย ใครที่ดูอยู่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Lazada ถ้าคุณมี Shopee Pay Later อยู่แล้ว คุณก็มี Lazada Pay Later ด้วยก็ได้ ไม่มีใครว่า ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ